ทีนี้พาคุณผู้ชมนะครับมาติดตามในส่วนของผลงานตำรวจไซเบอร์อีกหนึ่งคดีนะครับเป็นเรื่องของแชร์ คราวนี้เป็นแชร์แม่หนิง คือถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณรัน
ค่ะ
มีหลายแม่มากๆเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแชร์แม่มณี
อืม
แม่ชม้อย แล้วก็แม่เก๋
ค่ะ
ล่าสุดเป็นแม่หนิงนะครับในส่วนของคดีแชร์แม่ชม้อยเนี่ย
อืม ค่ะ
โดนคุกไปเป็นแสนๆปีโอ้โหเยอะมากๆก็เรียกว่าจำคุกตลอดชีวิต
อืมใช่ เออ
มาดูในส่วนของแม่หนิงกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยกลุ่มผู้เสียหายที่ตกเป็นเหยื่อเท้าแชร์แม่หนิงนี่นะครับได้มีการเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจไซเบอร์เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีกับเท้าแชร์ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนนะครับหลังจากได้มีการเล่นแชร์ออนไลน์แล้วก็ร่วมลงทุนออนไลน์นะครับก็เป็นในส่วนของสินค้าเงินผ่อนสูญเงินไม่ต่ำกว่าคนละ 500,000 จนถึง 1 ล้านบาทครับ นี่ครับคุณผู้ชมหนึ่งในผู้เสียหายได้มีการเล่าให้ฟังบอกนะครับว่าสืบเนื่องจากตนเองรู้จักกับเท้าแชร์ที่ชื่อว่าแม่หนิง
ค่ะ
ผ่านทาง Facebook แล้วก็เคยเล่นแชร์ด้วยมานานกว่า 7 ปีนี่นะครับก่อนหน้านี้ไม่เคยถูกหลอกจึงเชื่อใจมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี้เองตนเองได้เล่นแชร์นะครับเป็นทองหนัก 2 บาทซึ่งผ่อนจนครบทั้งหมด 17 งวด งวดละ 2,950 บาท
อืม
แต่กลับไม่ได้รับทองตามวันที่กำหนดเอาไว้ก็เลยรู้สึกเริ่มเอะใจ หลังจากนั้นได้มีการทักไปถามบรรดาลูกแชร์คนอื่นๆ
ค่ะ
ที่มีการเล่นแชร์ทองไปก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะทราบว่าลูกแชร์คนดังกล่าวก็ยังไม่ได้รับทองเช่นเดียวกันถึงรู้ตัวว่าน่าจะถูกหลอกแล้วล่ะนอกจากนี้ยังทราบภายหลังด้วยนะครับว่ามีผู้เสียหายบางรายย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 64 ก็ประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับยังได้ของไม่ครบก่อนที่จะมีการรวบรวมจำนวนเหยื่อหรือว่าผู้เสียหายเพื่อที่จะรวมตัวมาแจ้งความในข้อหาฉ้อโกงกับพี่น้องประชาชนเบื้องต้นมีผู้เสียหายที่รวบรวมได้ประมาณ 12 คนทั่วประเทศนี่นะครับก็ได้มีการยื่นเอกสารหลักฐานต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นก็คือตำรวจไซเบอร์นั่นเองครับผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ด้านผู้เสียหายแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มครับคุณผู้ชมได้แก่กลุ่มหลอกเล่นแชร์ออนไลน์กลุ่มหลอกขายแชร์และก็กลุ่มผ่อนสินค้าออนไลน์รวมมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นอยู่ที่กว่า
อืม
3,300,000 บาทนะครับเฉลี่ยรายละหลักหมื่นบาทไปจนถึงหลักล้านบาทก็มีซึ่งมีผู้เสียหายมียอดถูกโกงมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ 1,600,000 บาทนั่นเองครับ โดยก่อนหน้านี้กลุ่มผู้เสียหายเคยรวมตัวไปติดต่อแจ้งความที่โรงพักแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ เนื่องจากผู้ก่อเหตุพักอยู่ที่ตำบลสำโรงเหนือ แต่กลับถูกตำรวจปฏิเสธรับแจ้งความไปนะครับ ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายก็เชื่อว่าอาจเป็นเพราะสามีของเท้าแชร์แม่หนิงเนี่ยซึ่งเป็นคนคุมบ่อน และก็ชอบอ้างชื่อ หรือแสดงตัวว่าสนิทสนมกับตำรวจตั้งแต่ระดับร้อยตำรวจตรีไปจนถึงยศพันตำรวจเอกเลยก็มี ซึ่งน่าจะใช้อิทธิพลทำให้เรื่องของการแจ้งความชั้นโรงพักเนี่ยไม่สามารถใช้การได้ อย่างไรก็ตามนะครับผู้เสียหายได้พยายามติดต่อเท้าแชร์แม่หนิง แต่ก็ได้รับคำตอบบ่ายเบี่ยง และล่าสุดนะครับไม่สามารถติดต่อแม่หนิงได้ แต่ว่าที่หน้าเพจเนี่ยก็ยังเปิดรับลูกแชร์อยู่ตามปกติ นอกจากนี้ยังมีการข่มขู่ผู้เสียหายด้วยนะครับ บอกว่าถ้ารอไม่ได้ก็ไปแจ้งความสิ หรือไม่ก็ไปเจอกันที่ชั้นศาลเลยนี่นะครับเป็นคำพูดประมาณนี้เลย แล้วก็คาดว่าอาจจะทำกันเป็นขบวนการ ทั้งนี้ตนอยากได้เงินคืน และก็ขอความชัดเจนจากแม่หนิงนั่นเองครับ ขณะที่พลตำรวจตรีชัดปันธการคล้ายคลึง ผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี1ท่านกล่าวนะครับว่า จากการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยทราบว่ากรณีดังกล่าว มีผู้เสียหายหลายส่วน และก็เกิดในหลายพื้นที่ทั้งในกรุงเทพรวมไปถึงต่างจังหวัดด้วย ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบดูนะครับว่า ลักษณะเนี้ยเป็นแชร์หรือไม่อย่างไร หรือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชน หรือไม่อย่างไร เดี๋ยวตำรวจไซเบอร์ก็จะมีการตรวจสอบกันต่อไป เบื้องต้นก็รวบรวมผู้เสียหายได้แล้ว 12 คนทั่วประเทศ ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้เนี่ยจะมียอดของผู้เสียหายหรือว่าเหยื่อเนี่ยเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนั่นเองครับ
กันผ่าน Facebook นะคะ เราเล่นกันมาทั้งหมด 7 ปี และเสร็จแล้วคราวนี้เนี่ยคือในการเปิดวงแชร์ของเท้าเนี่ยเขามีเปิดให้ผ่อนของ แล้วก็มีหลอกลวงขายมือแชร์ ให้กับทางพวกเราค่ะทางผู้เสียหายอะค่ะ พอเราโอนเงินไปซื้อเสร็จแล้วก็เราไม่มีวงแชร์เล่น ค่ะ ก็เหมือนก็คือเขาได้เงินไปฟรีๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาว่าจะยังไงค่ะอย่างวงแชร์ที่เล่นเนี่ยเป็นวงแชร์ทองวง2 บาททอง2 บาทนะคะ เล่นด้วยกัน23 มือค่ะ มือละ 2,950 บาท จะเป็นการ random ค่ะ random ตัวเลข1ถึง23 แต่มือแรกเนี่ยก็คือเป็นของเท้าอยู่แล้วก็ตัดออก random เฉพาะ2ถึง23 random โดนหมายเลขไหนคนนั้นก็ได้รับ สมมุติว่าของพี่อย่างเงี้ยค่ะ ได้วันที่1โอเค รู้แล้วว่า random ได้วันที่1เท้าเขาก็จะโชว์ ตัวเลขที่ random ให้อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราได้เสร็จเราก็ส่งเอกสารให้เท้า ค่ะแล้วก็เขียนสัญญาส่งไปให้เท้าแล้วเขาก็จะส่งทองให้เรา แล้วเราก็ผ่อนต่อจนจบ ค่ะ
เอกสารที่ว่าคืออะไร
จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็ทะเบียนบ้านค่ะเซ็นสำเนาถูกต้องทุกอย่างแล้วก็จะเซ็นกำกับว่าใช้สำหรับ วงทอง บ้านนี้แล้วก็สำหรับ จ่ายเงินให้กับ คุณเท้าชื่อคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเล่นกันมาได้7 ปีแล้วค่ะ 7-8 ปีแล้วค่ะ ก่อนหน้าของเฉพาะของพี่เนี่ยพี่ไม่โดนนะคะแต่ก่อนหน้าถ้าพี่ทราบมาเนี่ยมีผู้เสียหายก่อนหน้าพี่อีก บางคนนะตอนนี้ครึ่งปีแล้วยังไม่ได้บางคนตั้งแต่ปี64ยังได้ไม่หมดค่ะ ซึ่งเราเพิ่งจะมาทราบกันตอนหลังเพราะว่าพี่ไม่ได้ของพี่ก็เลยทักไปถามน้องๆหลายๆคนคนที่ได้ก่อนหน้าพี่เขาก็ไม่ได้ ค่ะ แล้วเขาก็จะผัดผ่อนมาเรื่อยๆว่ากำลังดำเนินการให้นะคะกำลังให้บัญชีจัดการให้นะคะจะเป็นแบบนี้ตลอดเงินเนี่ยจะโอนเข้าให้ไม่เกินเที่ยงคืนนะคะพี่รอระบบตัดนะคะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ใช่บ่ายเบี่ยงมาเรื่อยๆตอนนี้เป็นระยะเวลา2 เดือนแล้วที่เราไม่ได้แต่น้องคนอื่นเนี่ยมีตั้งแต่6 เดือนขึ้นมาบางคนตั้งแต่ปี64 65ก็มีค่ะผู้เสียหายจริงๆมีเยอะมากกว่านี้แต่ว่าบางส่วนยังไม่ทราบข่าวว่าณตอนนี้ มีผู้เสียหายบางส่วนที่เขาทราบแล้วเขาต้องการจะดำเนินคดีหรืออะไรเงี้ยค่ะยังเปิดหน้าเฟซปกติค่ะยังหาเท้าแชร์ยังหาลูกแชร์เข้าไปในบ้านปกติยังมีการโพสต์ใน Facebook ถามว่าติดต่อได้ไหมส่วนพี่ติดต่อเขาผ่าน inbox ทาง Facebook หรือไม่ก็ไลน์นะตอนนี้เขาเงียบมา3 วันแล้ว ปกติเขาจะทักหาเราหรือไม่ถ้าพี่ทักไปเขาก็จะตอบ มีค่ะ เคยโทรหาเขานะคะแต่เขาก็ไม่รับ ไม่ใช่ว่าไปแจ้งความหรอกค่ะพอดีว่ามีเคสหนึ่งของน้องเขา อันนี้เขาผ่อนเป็นพวกสินค้านะคะแล้วเขาไม่ได้รับของยอดก็ค่อนข้างสูงเกือบ 400,000 บาท ค่ะเสร็จแล้วเขาก็ติดต่อรับของพอตอนหลังมาคือรับติดต่อรับของยังไงก็ไม่ได้เสร็จแล้วคือเขาทาง เท้าเนี่ยเขาพยายามไกล่เกลี่ยค่าเสียหายในวงเงิน 150,000 บาทแต่ ทางผู้เสียหายเขาไม่ยินยอมค่ะก็เลยมีการย้ายจากโรงพักที่เขาไปแจ้งความ มาทางที่โรงพักสำโรงอย่างเงี้ยค่ะค่ะซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยเท่าที่คุยก็คือ เขาบอกว่า เขาจะแจ้งต่างจังหวัดเนาะแต่ว่าไม่ขอระบุแล้วกันเนาะว่าแจ้งที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะคือไม่อยากพาดพิงใคร ค่ะแจ้งต่างจังหวัดแล้วตอนนี้จะย้ายเรื่องเข้ามาข้างในอะค่ะ เขา ใช่ค่ะเขาจะมีตลอดเขาบอกว่าถ้าใครไม่รอ
เขาจะบอกว่าถ้ารอไม่ได้ก็ไปแจ้งความนะคะ
แล้วเดี๋ยวไปตกลงกันที่สอนอจ่ายแบ่งจ่ายอะไร
เดี๋ยวไปตกลงกันที่สอนอเดี๋ยวจะเอาเหมือนกับไปทำเรื่องผ่อนที่สอนอแล้วจะเอาเงินไปให้เขาจะพูดมาแบบนี้
หรือไม่ก็ไปเจอกันที่ศาลเลย
เออไปเจอกันที่ศาลเลยเขาจะใช้คำพูดประมาณแบบนี้บอกเรา
ค่ะ
ถ้ารอไม่ได้ก็ไปแจ้งความเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะเอาเงินไป
เรารู้จักจากการรู้จักกันในทางผ่านทาง Facebook ค่ะ ค่ะโปรไฟล์ค่ะเขาลงโปรไฟล์ดีมากเขามีหน้าร้านทุกสิ่งทุกอย่างแต่พอเรามาทราบตอนหลังว่ามันเป็นการ built-in ในบ้านเขาเขาไม่ได้มีหน้าร้านจริงเพราะว่าอะไรถึงทราบว่าไม่มีหน้าร้านจริงเพราะว่ามีน้องติดต่อซื้อสินค้ากับเขาแล้วขอไปรับที่ร้าน เขาไม่ให้ไปค่ะนี่เลยค่ะผู้เสียหาย เขาไม่ให้ไป ถ้าถามพี่พี่คิดว่าเขาน่าจะทำกันเป็นกระบวนการเพราะสามีเขารู้เรื่องพี่คิดว่าครอบครัวทางเขาต้องรู้เรื่องครอบครัวฝั่งสามีต้องทราบค่ะสามีเขาการสนใจพี่เห็นเฉพาะใน Facebook นะคะแล้วก็
ไม่ได้รู้จักเป็นการ
เขาไม่ได้เป็นคนไทยอะค่ะ เท่าที่พี่ทราบคือเขาเป็นอิสลามแล้วก็ทางครอบครัวเขามาจากต่างประเทศ เขามาจากปีนังค่ะเขาไม่ได้เป็นคนไทยเขาไม่ได้อยู่ที่นี่ ทางสามีเนี่ยเท่าที่คุยกับคนอื่น เขาก็จะพูดดีแต่ว่า รู้สึกจะมีเคสบางเคสที่ก็บอกว่าจะมาอะไรเอาอะไรกับเขานักหนาเขาเก็บเงินไม่ได้อันนี้คือสิ่งที่สามีเขาพูด ค่ะเดี๋ยวจะมีผู้เสียหายตรงนี้ตามมาค่ะกำลังเดินทางมาค่ะ
เขาเก็บเงินไม่ได้ในหมายความว่า
พี่ก็ไม่เข้าใจคำว่าเก็บเงินไม่ได้ว่าคุณเอาเงินไปทำอะไร ค่ะเขาไม่ได้แจ้ง
แล้วการแรนดอมของเขาคือมันมีการผิดปกติคือมันจะมีมือที่เป็นชื่อของเขาชื่อสามีเขาแล้วก็เป็นชื่อเหมือนชื่อคนอื่นแต่ว่าไม่มีการส่งสลิปเข้าในวงอะค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะประมาณ สมมุติว่ามันมี23มือใช่ไหมคะหักเท้าออกไปก็คือเหลือ22นั่นก็คือจะเป็นสมาชิกในวงทั้งหมดอะไรเงี้ยแต่ว่าส่งสลิปเข้าวงจริงๆอะค่ะมีประมาณแค่10คนแต่ว่ามือที่แรนดอมก่อนไปหน้านั้นอีกประมาณ10มืออะไรเงี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าเป็นใครอะไรเงี้ยเพราะว่าเท้าจะโชว์แค่เลขที่แรนดอมขึ้นมาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเท้าเขา แรนดอมได้ใครอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือไม่รู้แล้วอย่างหนึ่งเราก็ไม่รู้ว่าคนที่จะเปียมือนั้นเนี่ยเป็นคนที่เป็นอยู่ในกลุ่มเขาหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่เล่นแชร์
แต่ว่า ใช่ค่ะเขาไม่มีการถ่ายวิดีโอให้ดูอะไรอะค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งเราคิดว่าอาจจะเป็นมือผีอะไรเงี้ยค่ะที่เขาเรียกกันว่ามือผีคือเป็นมือที่อาจจะเป็นมือที่เท้าเขาเอาไปก่อนเองหรือเปล่าอะไรใช่ค่ะมันก็เหมือนกันที่เอาเงินเราไปหมุนก่อนอะไรเงี้ยแล้วหลังๆมาเขาก็
ระบุขึ้นมา
นัดชำระกับลูกแชร์ที่แรนดอมได้ไม่ตรงกำหนดค่ะ พี่คนเนี้ย
พี่โดนยังไงบ้าง
ก็คือเป็นการขายแชร์อะค่ะ ขายแชร์ก็คือเขาติดต่อมาเพื่อขายแชร์ว่า สมมุติว่าในวงมีทั้งหมด20มือใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีบอกว่า1มือเนี่ยค่ะมีเขาขายในราคานี้อะไรเงี้ยแล้วก็นัดที่จะให้ตังค์ก็ปรากฏว่าคือพอถึงกำหนดปุ๊บเขาก็จะอ้างว่าระบบ รอระบบนะคะรอระบบนะคะอะไรเงี้ยเดี๋ยวจัดการให้นะคะจนคือผ่านไปผิดนัดผ่านไปเรามีการทวงถามตลอดเวลาจนเราขอเงินในส่วนของเราอะค่ะคืนเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะจัดการให้จัดการให้จัดการให้คำนี้ค่ะตลอดมาคือไม่เคยได้รับสักบาทซึ่งเป็นเงินของเราเองที่เราจะขอคืนนะคะ เป็นการขายอะค่ะขายแชร์แต่เราก็ไม่ได้รับแล้วก็เขาก็ไม่ได้ดึงเราเข้าไปในกลุ่มที่ว่าเขามาขายอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสมาชิกที่มีในวงจริงๆมีจริงไหมหรืออะไรเงี้ยคือเราไม่ทราบข้อมูลตรงนั้นนะคะ
พี่เล่นมานานยังครับ
น่าจะสัก เกือบปีมั้งคะก็คือมีน้องที่รู้จักอะค่ะเขาเล่นอยู่ก็เลยถามว่า เท้าคนนี้โอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะก็มีการได้ถามน้องก็บอกว่าโอเคเขาเป็นระบบดีพี่เขามีบริษัทอะไรชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเราก็เลยลองเล่นซึ่งเล่นก็คือเป็นเล่นวงน้อยอะค่ะแล้วพอมาตอนหลังคือเรา เขาทักมาขายแชร์เราก็เลยสนใจก็เลย ซื้อไปอย่างเงี้ยค่ะพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็ผิดนัด ผิดจะจ่ายผิดจะจ่ายคือไม่จ่ายไม่จ่ายไม่จ่ายก็คือนัดมาตลอดอะค่ะจนทุกวันนี้ก็ยังไม่จ่ายก็นัดเหมือนเดิม ทั้งหมด7สลิปอะค่ะไม่ประมาณ7สลิป7วงอะค่ะ ค่ะ เราอยากได้เงินคืนนะคะเพราะว่าอยากได้ความชัดเจนเพราะว่าที่ผ่านมาคือเขานัดตลอดเวลาคือรอระบบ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 จน
รอบัญชีรอระบบ
เราก็ คือเครียดตามกับเขาไปด้วยเพราะจำนวนเงินคือเยอะอะไรเงี้ยค่ะคือเราไม่ได้ความชัดเจนจากเขาเลยคือรับปากค่ะได้ค่ะรับปากค่ะได้ค่ะแต่สรุปก็คือได้ความว่างเปล่าตลอดเวลาค่ะแต่คือเรา ติดต่อไม่ได้ไม่มีความชัดเจนอะไรให้เราอะไรเงี้ยค่ะซึ่งเป็นเงินของเราจริงๆที่เราขอคืนเราไม่ได้ไปเบียดเบียนเขาหรืออะไรเงี้ยค่ะ น้องเขาตอนนี้น้องเขาเลิกเล่นเพราะว่าน้องเขาไป เดินทางไปกับแฟนค่ะ
ครับก็มีผู้เสียหายมา 5 คนเช้าวันนี้นะครับก็จากการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยนะครับมันมีหลายส่วนและเกิดหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีกรุงเทพมหานครแล้วก็อีกหลายส่วนจะดูว่าจะเป็นลักษณะเป็นแชร์ไหมหรือว่าเป็นการฉ้อโกงประชาชนอย่างไรซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับตามพรกใหม่เนี่ยที่แจ้งมาแล้วเนี่ยนะครับเมื่อผู้เสียหายเข้ามา walk in เข้ามาเนี่ยทุกพื้นที่จะต้องรับและสอบปากคำเบื้องต้นจากนั้นแล้วก็ลงระบบแอดมินนะครับก็จะลงระบบและแยกว่าในส่วนของงานใดในส่วนตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังครับในการไป รู้จักทางเฟซไม่รู้จักตัวตนจริงแล้วมีการไปแชร์เล่นแชร์อะไรกันอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตให้ทางพนักงานสอบสวนของทางสท.1เนี่ย ได้มีการสอบปากคำเบื้องต้นว่าเข้าในส่วนใดบ้างก็อยากจะฝากเตือนนะครับว่าการจะไปเล่นแชร์แล้วก็รู้จักใน Facebook ไม่เคยเจอตัวตนอย่างเงี้ยเราต้องระวังครับนะครับเพราะว่าลักษณะแบบนี้ก็เป็นการหลอกนะครับให้ลงทุนหลอกให้เล่นแชร์หลอกให้ทำภารกิจนะครับหลายๆอย่าง romance scam คือหลอกให้รัก และก็โอน hybrid scam นะครับหลอกให้รักและลงทุนก็ยังเกิดขึ้นนะ ถึงแม้เรามีพรกใหม่แล้วก็ตามเนี่ยนะครับ บัญชีม้าน่ะบรรยากาศผมว่าน่าจะดีขึ้นลดลงธนาคารเขาก็ช่วยเราเต็มที่นะขี่ม้าขาวมานะครับธนาคารอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้ ก็ประสานกันดีทั้งกสทช.ธนาคารเครือข่ายโทรศัพท์และตำรวจ ตำรวจไม่ใช่ไซเบอร์อย่างเดียวครับตำรวจทั้งประเทศผมว่าผนึกกำลังถือว่าเป็นวาระสำคัญ นะครับสท.1ก็ได้รับว.0จากทางผบ.ตร.นะครับจากทางผู้จัดการไซเบอร์ว่าเมื่อประชาชนเข้ามาท่านเห็นไหมฮะเมื่อกี้น้ำตาคลอมาเลยเสียหายกันหลายล้าน เก้าอี้ก็ที่มาเมื่อกี้ท่านก็ต้องนั่งกับพื้นเลยเก้าอี้ไม่พอ คดียังสูงอยู่ ถึงแม้กราฟผมว่าเริ่มดีขึ้นตามที่รองสุเทพดูเรื่องงานสอบสวนเนี่ยเริ่มดีขึ้นแต่มันยังเริ่มอย่างช้าๆดีขึ้นอย่างช้าๆงั้นพวกเราต้องช่วยกันครับ อาชญากรรมออนไลน์ ยังน่า เป็นวาระสำคัญอยู่บ้านออมทองนะหรือว่าเจ๊หนิงเนี่ยครับที่เกิดขึ้นเนี่ยครับ หากมีผู้เสียหายนะครับ ได้รับ นะครับผลกระทบตรงนี้ท่านก็สามารถ walk in เข้าไปแจ้งในพื้นที่ในสน.และสภ.นั้นๆได้เลยนะครับคร่าวๆตอนนี้ก็เกิดที่กรุงเทพแล้วก็สุพรรณบุรีงั้นตรงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์นะครับถ้าผู้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมเข้าไปได้เลยนะครับกรณีของเจ๊หนิงหรือว่าบ้านออมทองที่เป็นแชร์นะครับเมื่อถึงโรงพักนั้นๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางพนักงานสอบสวนก็จะลงระบบนะครับทาง www.thaipoliceonline.com นะครับแล้วก็ระบบแอดมินก็จะมารวมถ้ามันเชื่อมโยงก็จะรวมและมัดรวมกันมานะครับเป็นกลุ่มก้อนในคราวเดียวกันงั้นส่วนตรงนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์หากมีผู้เสียหายมาเพิ่มเติมครับ